มาจ้าพี่น้องสาวสุรินทร์มาหาเห็ดรอบสองนะจ้าของวันที่3เดือน7 2567นะคะ มื่อนี้หาเห็ดรอบสองจ้ะพี่น้องด้วยความที่ว่าเขามีเวลาเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่านี่ป่าไม้จ้ะพี่น้องจ้า นี่คือป่าใหม่ไม่ใช่ป่าเมื่อเช้าเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสาวสุรินทร์สิได้หลายปันใดนะจ๊ะพี่น้องเห็ดขมคือเก่าจ้า เบิ่งนี่ ดีจ้ะ เนี่ย นี่ก็แมน ออกหลาย สิว่าหมดมันบ่หมดหรอกพี่น้อง คนเข้ามาหาเป็นคุเป็นถัง มันบ่หมดหรอกพี่น้อง พวกน่ะ นี่มันเถาแล้วพี่นี่โอ้ยคนเหยียบบ่ได้เถาพี่น้องมันคนเขาเหยียบ เบิ่งกัน บางทีก็แนมยากอยู่เพราะว่ามันเป็นอันสีออกน้ำตาลพี่น้อง แนมยากใบไม้เนาะเขาก็สิคิดว่าใบไม้ ดอกน้อยจะปลาฝั่งนี้ มันอ่อน โอ้ ขาดใจ แป๊บเดียวพี่น้องรอบสองเกือบเต็มกระตายอีกแล้ว ปลานี่ เขาเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นหาได้ทีละเป็นถังถังสีใหญ่พี่น้อง ผู้ลังคนก็2-3ถังป่านี่มีพื้นที่ประมาณ2ไร่แต่ว่าคนหาหลายปานใดมันก็บ่หมดละพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันออกแบบใดนี่ได้อจ้ะพี่น้องเห็นบ่ คันเจ้าตาบ่ดีจ้ะสิบ่เห็นเลยจ้ะ ถ้าตาไม่ดีนี่แน่บ่เห็นเลยเด้อนี่มันเป็นสีออกม่วงๆเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็สิเป็นออกสีน้ำตาลคือจังใบไม้จังเสีย ซ้ำนี่อาจสิว่าน้อยแต่ว่ามันกินแซ่บ บ่ทันได้บานเขาว่าบานแรงๆมากับบานเลยจ้ะพี่น้อง ดอกกำลังงามตุ่มๆอยู่เลย บางอันข่อยย่างเหยียบพี่น้องข่อยแนมบ่เห็นข่อยเหยียบไปหลายอันแล้ว เนี่ย ดอกจังสีกำลังแซ่บเนี่ย ถามว่าหายากบ่บ่ยากจ้ะ มันสิอยู่เป็นกองๆสิอยู่เป็นยุ่มๆเลย ปลาลักษณะกันอยู่สิเป็นจังซี่ ปลายูคาจ้ะ เป็นพี่น้องปลาสองเห็ดหลายแห้งอยู่พี่น้องนี่ นี่อันหนึงแล้วก็นี่อันดอกหนึง เห็ดหลาย ว่าสิกลับบ้านอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเห็ดมันหลายแห้ง เอาพี่น้องเบิ่ง ตะกี้ว่าสิกลับบ้านเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันเริ่มร้อนแล้วเวลาเบิ่งมันก็เบิ่งยากเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า มันออกหลายแห้ง นู่นทางพุ่นอีก เบิ่งจังสีบ่เห็นจ้ะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้ะนี่ ว่าได้หลายปานใดมานี่โอ้ย หลายแห้งจ้าน่ะ นางตัดขาออกอยู่เด้อจ้ะ ปลาที่สองจ้าเต็มกระตาคือเก่าจ้ะพี่น้อง กลับบ้านได้